แล้ว
เอาละทุกคนก็เข้ามา
เอาเรื่อง
ตื่นตัวเข้าไว้
เกมแล้วเจอเสียงอะไรเนี่ยทุกคน
พบศัตรูแล้ว
<laughs> ก็จะพาน้องๆเอาปูย่ามาให้ได้นะทุกคนวันนี้ก็เจอแต่บอทเนาะ
นอน ก็ได้ตามข่าว
เจอบอทแหละ แต่มันก็มีตัวแหละทุกคนนะ เออ แล้วก็เหมือนกับเจอสองลูกหรือยังไงก็ไม่รู้
เก็บของ เฮ้ยมัน มันแย่งของเหรอ
แบบ ผมว่านะอาจจะเป็นสองพ่อลูกที่หัดเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
บอ
เออ
บอว่า
เสียงก็แบบ
คอ
ฮะ
ผมก็ไม่เข้าใจนะแบบว่า
ฮะ จ้า
บางทีอาจจะเป็นสองพ่อลูกอะไรเออผมก็พูดไปพูดมาอย่างเนี้ยเออ <laughs> เออมัน
ไม่เห็นเลย
อืม
ปอ
เสียงพัดลมไปไหมทุกคน
หมดเลย
ปอ
<laughs>
เอาไปไงบ้าน
อันนี้ผมมา
ปอ
ก็ผมมาพากย์ทีหลัง ถ้าเสียงไม่ตรงก็ภาพก็ตามคลิปก็อย่า
ปอ
ว่ากันได้ทุกคน อันนี้ แต่งตัวเหมือนบอทแต่อาจจะเป็น
โอ้ย
คนก็ได้นะอันนี้ใช่ปะ
ลูกบอ
ปอเรา
โผล่
ลูก
เจ็บ
หัวมาโผล่
บอมันนะ
ของ
หัวโผล่หัว
บออ่ะ
ฮะ
โผล่หัวดิโผล่หัวยิงโอ้
ว่าเราเจ็บของ
<laughs> ไม่อยากจะยิงหัวเหมือนเขานะทุกคนทำไงดี
รอ เอากินยาก
ของเก็บ
ก็
อืมเก็บเก็บของ
เออน่ะเห็นไหมชื่อ
ตรงนี้
ชื่อเป็นชื่อคนนะ
อืมเก็บของ
แต่ไม่ใช่บอทเด้อจะ
ที่คอ
ของกูเจ็บเก่งไฟ
บอกให้แต่ตัวบอท
โอ้นะ
เก็บเสียง
เป็น
ดูดูดูวิ่ง
อืมของกู
อื
<laughs> ดูน้องเขาวิ่งดิ
ม
ได้ เอาของกูเนี่ย
<laughs>
เอามา
เอ้ย เอาอะไรมา
ว้า
ก็ ผมยังไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ
เนี่ยของเหรอ
จริงๆไม่เอาอะไรมาเลยเห็นไหมเออ
เอามา เอาไม่
เฮ้ย
กด
<laughs> ดูดูจากวิ่งเออ <laughs> ดูตาวิ่งเออจับปืนวิ่งไป นี่แหละสุดตึงสุดตึง สุดตึง <laughs> สุดตึงแล้วดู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 เขาทำอะไรนะ
คืออ่ะ
พอเสร็จแล้วเขาจะทำ
อย่าง
Thanks.
ของ
<laughs> ผมว่านะเขาทิ้งยาเก็บยาหรือเปล่า <laughs> ทิ้งยาเก็บยาหรือเปล่า <laughs>
คุณ มีคุณ
ยังไม่มีเกาะไม่หมวกเลยนะ เกาะกับหมวกยังไม่มีเลย หมวกก็ไม่มีเกาะก็ไม่มี
เอ็ม ไม่มีทำไม
เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมืองัดหัวให้ดูทุกคน
โอ้
ขอเป็น อายู
ลองขายโว้ยแม่เบิ่งอะ
โอเคได้ไหม ฮะ
เอาเนี่ยลอง
ขอเป็นอา ยู โอเค ได้ปะ
ค่าอะไรค่าคนเรียน
ผมก็เป็นหวัดด้วยนะ เสียงพัดลมด้วย คือมันร้อนจัดทุกคน
แบบ
คำว่าร้อนจัดนะ
วันวัน
เฮ้ย ฝีมือมาวะ มาวะ มาวะ
เรื่องชีวิต
อย่างนี้ต้องเป็นไฮไลท์แล้วทุกคน
เนี่ย
ดูจากเบอร์สี่ เบอร์สี่ แล้วผมจะพาไปดูอะไรนะทุกคน สิ่งที่เบอร์สี่ทำอะ <laughs> สิ่งที่เบอร์สี่ทำอะ ภาพไอ้ทุกคน <laughs> เบอร์สี่
ขอหน่อย
เอ้ย เบอร์สี่ก็ทำอะไรทุกคน เอ้ย เบอร์สี่ซ้ำศพเว้ย
ทำไมเนี่ยตอนนี้
อย่าไปซ้ำศพเขาเพื่อน
เอ๊ะ
แล้วดูสิ่งที่เบอร์สี่ทำซ้ำศพยับเลย
อ้าว ไม่
เอา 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 เพื่อนจริง เออ เออ วุ่นวายจริงๆทุกคน เจออะไรวะเนี่ย เออ แต่พูดถึงก็ยังไม่มีเกาะนะ
หา
มาเห็นกล่องอัพ้
โอ
แต่ละครั้งโอ้ยคิดถึงเกาะว่ะทุกคน แต่ยังไม่เจอเกาะที แลกเกาะแล้วกัน ไม่มีเกาะ ยังไม่มีหมวกให้ หัวไปหนึ่ง มีเอไหม ไม่เอกเปล่า จะแจกให้ ไม่โดนทุกคนไม่โดน
นี่มา ไอ้ไม่ว่าตรงนี้ฮะเก็บปาดแป้ง
โอ้ เฮ้ยทุกคนมันเป็นอะไรวะเฮ้ย
ตายซาจมมา
ฝีมือผมไปไหนมา เฮ้ย
อีอี อีตาย
อายุโอเคจงเข้าล่าง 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 อายุโอเคจงเข้าล่าง
นี่ นี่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 
อันนี้ไม่ใช่อายุโอเคแล้วทุกคน
นี่
อาจจะเป็น ที อี เอ็น นี่แหละทุกคน เออตานี้
วน
มียาไหมทุกคน หมวกหนึ่งแล้ว ตัวนี้ก็มีหมวกหนึ่งทุกคน ยิงก็ไม่โดนนะทุกคน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เป็นอาถรรพ์ อาถรรพ์ อาถรรพ์ อาถรรพ์เหรอ
แตก
อาถรรพ์เหรอจะสู้ ที วี เอ็น เออมาทุกคน อัดตัวไปหน่อย อะไรทุกคนถึงสามต้องวัดกับเลสโซน วิ่งไปวนมาคนดวงดีนะเนาะ ดวงดีต้อง ให้เสียชีวิตเอา <laughs> ไอตัวที่วิ่งต่อหน้าเรานะทุกคน
โอ้ชิต
อันนั้นดวงไม่ดีนะเออคนที่วิ่งต่อหน้าเรามันเสียชีวิต <laughs> มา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 พี่จะพาดีดนะมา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 ดีมาดี มาดีเฮ้ยถึงไหมทุกคนถึงไหม
เออ
ไม่ถึงทุกคน
ไปจ้า
เอ้ยยัง เอ้ย
โอ้ย
คือบ่หอดวะฮะ เออ ขึ้นรถดีกว่าทุกคนไปไม่ถึงเนอะเออบางคนเขาดีดขึ้นไปถึงโคตรเกวียนเกรียนหรือโกงโกงหรือเกรียนเออ
เฮ้ ช่วย
อ่าอ้าวคิดว่าจะขับ มาผมจะเป็น
ไป
นักแว้น แปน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 ไม่ใช่แปนดิเฮ้ย
แหม
<laughs> ไป
ทำไม
จะแกล้งเขาแกล้งเขาทุกคนแกล้งเขาแกล้งเด็กหน่อยทุกคนแกล้งเด็กหน่อย
ไปเลย แม่
แกล้งเด็กหน่อยโดด เอ้ย
เออ รถขับราง
เออ
ขับรถขับรางดีๆ
แต่เขาพูดไม่หยุดนะทุกคนเบอร์สามเนี่ยเขาพูดไม่หยุดนะแบบ ตั้งแต่ต้นเกมจนถึงแบบ จบเกมน่ะเขาพูดไม่หยุดนะทุกคนจะบอกให้เออ
บายบาย
เราไปหาเปลี่ยนรถดีกว่านะทุกคนพูดถึงไปหาเปลี่ยนรถดีกว่า
ปี แจใหม่เนี่ย อ้าว
เฮ้ยทุกคนมันงงมากเลยอากาศมันก็ร้อนๆหนาวๆก็เป็นหวัด
หยุด
ไม่หยุดทั้งที อืม
เอา
อืมอืมแน่ๆมาดิรถไม่มีสกินนะลงเถอะเพื่อน
ไป ไปเลย
ไปหายิงคนกันต่อนะทุกคนนะ ยิงคนกันดีกว่านะ ว่าแต่เออลืมเปิดเสบียงเนี่ยจะจบเกมแล้วนี่
ไม่
<laughs> จะจบเกมแล้วยัง
ไปเลยสิ
ไม่มาเปิดเสบียงไง
ลุงกิมาแล้ว
เออคิดว่า ไม่ได้เอาเสบียงมาด้วยซ้ำลืมแล้วทุกคน <laughs>
ไม่มีหยุดจาก
เอามีตัวมีตัวทุกคนมีตัว
คน
มีตัวมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะจัดการมัน
คน
ผมจะเก็บมันให้หมด
ขับรถ
อย่ามาซ่อนรู้จักบอกคำว่าอย่ามาสอน เฮ้ยไม่โดนหัวนะ ไม่โดนหัวก็อัดตัวไปก่อนแล้วกันเออเผื่อคิวทุกคน แล้วจะอายน้องเขา <laughs> เดี๋ยวจะอายน้องเขานะทุกคนไอ้นี้มันวิ่งเข้ามาเลย วิ่งเข้ามาไม่ตั้งไอวอลนี่นะ แล้วผมก็งัดแต่หัวไม่โดนสัก
เดี๋ยว วงสิมา
กับ เฮ้ย
เดี๋ยว
อย่านะเอออย่าให้ อาร์ ยู โอ เค ข้างล่างนะจะบอกให้ นี่ทุกคนทุกคนดูดูดูแล้ว อาร์ ยู โอ เค ข้างล่างปึ๊บเฮ้ยเก็บ ไฮไลท์ไปดีทุกคนเก็บไฮไลท์ไปดิเก็บสี่นะเข้าใจไหม ไอวอลโคตรเยอะคนนี้ก็ไม่ตั้งไอวอลไอวอลเยอะแต่ไม่ตั้งไอวอล
ไป
ไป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 
ขับยากแค่
เออทุกคนเป็นหวัดวะ <laughs> ถ้ามีอะไรก็
แม่
ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับพอดีผมเป็นหวัดนะ
ขับยาก หน้าตาไหน
มาตรงนี้เพื่อนลุยกันอยู่ลุยกันใช่ไหมเพื่อนเดี๋ยวผมมาช่วยแล้วฮีโร่มาช่วยเราจะบอกให้
เพี้ยแม่ง
ของันหัวตึงๆงัดหัวตึงๆอันนี้ไม่งัดหัวอะไรกันเฮ้ยสามตัวเลยนี่
เออ พี่โดดทำไม
เออเพื่อนก็เก็บเยอะนี่มาเฮ้ย
อ้าว
เอาเอา
เออ
เฮ้ย โดนหัวแล้วน่ะ อะไรวะเพื่อน เหมือนกับแบบยังไงทุกคนกระสุนเขาแบบ เข้าเกาะพร้อมกันหรือไงแบบเออกระสุนเขายังไปไม่ถึงเลยไงทุกคน พูดเฮ้ย เออ ปืนประมาณโกงทุกคน เออ ขอบคุณมากเพื่อนที่มาช่วย พามานี่มันเหมือนโกงแล้วทุกคน ว่าจะงันหัวโซอยู่เฮ้ย อันนี้มันดาวไปแล้ว เหลือสามนะทุกคน อีกสองตัวอยู่ตรงไหนวะ อีกสองตัวล่ะ
เยอะขนาดนี้
อีกสองตัวที่ยังไม่ดาวเอาเพื่อนฆ่าไปแล้วนี่หว่า
ของเยอะเยอะ
เฮ้ยเพื่อนเก็บไปหมดเลย
อันนี้จะใส่
อีกตัวหนึ่งทุกคนอีกตัวหนึ่ง ขอออกมาไกลๆเพื่อจะงัดหัวเอาเพื่อน
เออคน
เฮ้ยคู่หูผม คู่หูผมดาว
คน ลุกหน่อย
จะช่วยได้ไหมเนี่ยช่วยได้ไหมเออเพื่อนช่วย
ใจ
เพื่อนชุบขึ้นมาชุบขึ้นมา
ใจมาก
ขอไปไกลๆงั้นหัวคมๆแล้วกัน
คนนี้นะอย่าหามเลย
เฮ้ยเฮ้ย
แน่นเลย
เฮ้ยงัดหัวจะเต็มแรง แต่ไม่โดนหัวนะ
แน่นแน่น
อะไรยังท้อทุกคน ยังท้อโผล่มาโผล่มาเผื่อจะโดนโผล่มา เพื่อนยิงจะดาวจะดาวแล้ว เออไม่ใช่ดาวนี่ทุกคนตายเลยนี่อ่ะตายเลยไง ตายเลย